สวัสดีครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ฉากเปิดเรื่องนี่คือเออข้างนอกฝนตกพรำๆเลย แต่ว่าในห้องนี่อุ่นนะครับ มีเตาผิงไฟอยู่ด้วย
ค่ะ แล้วเราก็เห็นตัวละครเอก เฮ่อเหยียนกำลังส่องกระจกทองเหลืองอยู่ หน้าเธอก็ซีดๆหน่อย แต่ก็ยังสวยมาก
ใช่ครับ บนโต๊ะข้างๆนี่เห็นมีเครื่องประทินโฉมวางเต็มเลย กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ
อืม จุดนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ คือสภาวะที่เธอเพิ่งฟื้นขึ้นมาในร่างใหม่ แบบว่าหลังผ่านเรื่องร้ายๆมา
ครับ เหมือนเหมือนยังปรับตัวไม่ได้
ประมาณนั้นค่ะ มันมีความรู้สึกแปลกแยก เหมือนเวลาผ่านไปนาน ทั้งที่เพิ่งฟื้น ร่างกายความทรงจำมันยังไม่ค่อยเชื่อมกันดี
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือก่อนหน้านี้เธอถูกคนจากตระกูลเฮอกดน้ำในสาตระกูลสวีใช่ไหมครับ แล้วก็ตื่นมาในร่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ตื่นมาเป็นเฮอเหยียนอีกคน ลูกสาวนายทหารยศเล็ก ๆ ชื่อเฮอสุย สถานะนี่คือต่างกันลิบลับเลยนะ
ต่างกันมากครับ จากน้องสาวแม่ทัพใหญ่ กลายเป็นคนธรรมดา แล้วพอดีเลย พ่อในร่างนี้ก็เข้ามาพอดี เฮ่อสุย
อ่า คนที่ตัวใหญ่ ๆ เหมือนหมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดูแข็งแรงแต่ท่าทางก็ดูเอ่อระมัดระวังตัว เขามาตามหาสาวใช้ชิงเหมย
ค่ะ แล้วพอไม่เจอก็เลยอาสาจะรินยาให้ลูกสาวแทน
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจคือคำว่าพ่อเนี่ยสำหรับเฮ่อเหยียนตอนนี้มันคงรู้สึกเอ่อซับซ้อนน่าดู
อืม เพราะว่าประสบการณ์เกี่ยวกับพ่อในชาติก่อนมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ทั้งพ่อบุญธรรมที่เป็นลุงแท้ๆ กับพ่อจริง ๆ ที่ต้องเรียกว่าอาเขย ความทรงจำมันก็เลือนลางห่างเหิน
ใช่ครับ มันเลยกลายกับว่าคำว่าพ่อไม่ได้ผูกพันกับความรู้สึกดีๆ เท่าไหร่
ค่ะ แล้วพอเฮ่อสุยจะป้อนยา ภาพจำสุดท้ายก่อนตายก็กลับมาเลย
อ่ะ เรื่องยาผิด
ใช่ค่ะ คำเตือนของฮูหยินเฮ่อที่ว่าญาติผู้ใหญ่นั่นแหละที่เอายาพิษมาให้ มันเลยทำให้เธอลังเลหวาดระแวงขึ้นมาทันที
ก็เลยไม่ไว้ใจสิ่งที่คนอื่นให้ แม้แต่เอ่อคนที่เป็นพ่อในร่างนี้ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ ความขัดแย้งในใจตรงนี้น่าสนใจมาก คืออดีตมันตามมาหลอกหลอนสร้างกำแพงความไม่ไว้ใจขึ้นมาทันทีเลย แม้สถานการณ์ตรงหน้าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ครับ สุดท้ายเฮ่อเหยียนก็เลยตัดสินใจเอ่อคว้ายามาดื่มเองเลย
ดื่มรวดเดียวหมดถ้วยเลยนะ
ใช่ครับ เร็วมาก จนเฮ่อสุยที่เหมือนจะเตือนว่ายายังร้อนอยู่ก็ เอ่อ อืม ไปเลย
แล้วเขาก็เลยต้องขอตัวออกไปแบบงงๆหน่อย ปล่อยให้เฮ่อเหยียนอยู่คนเดียว
พออยู่คนเดียว เธอก็ดูโล่งใจขึ้นนะครับ แต่ก็ยังอดคิดถึงร่างกายใหม่นี้ไม่ได้ มันอ่อนแอ ไม่คุ้นเคยเอาซะเลย
แต่ก็มีข้อดีอยู่อย่างที่เธอคิดได้ก็คือ สายตาที่กลับมามองเห็นชัดเจนอีกครั้ง อันนี้สำคัญนะ
จริงด้วยครับ แต่ว่ามีจุดที่เอ่อผู้เชี่ยวชาญสังเกตไหมครับ คือเรื่องสภาพการเป็นอยู่
อ๋อ ใช่ค่ะ ที่ว่าบ้านดูขัดสน รายได้น้อย มีสาวใช้แค่คนเดียว แต่บนโต๊ะเครื่องแป้งของเฮ่อเหยียนกลับมีเครื่องประทินโฉมแพงๆเต็มไปหมดเลย
นั่นสิครับ มันดูขัดขัดๆกันอยู่นะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นปมเล็กๆ ที่น่าสนใจว่าของพวกนี้มาจากไหนหรือมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
แล้วก็มีตัวละครใหม่โผล่มีคนครับ เฮอหวินเซิง น้องชายในร่างนี้
อ๋อ เด็กผู้ชายที่แบกฟืนเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่าทางดูมุ่งมั่น ดื้อๆหน่อย เสื้อผ้าก็เนื้อหยาบๆ วันนี้จะให้ความสำคัญกับลูกสาว คือเฮ่อเหยียนมากกว่าลูกชายด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่ต่างจากตระกูลเดิมของเธอเลยนะคะ ปกติตระกูลใหญ่จะให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่า มันสะท้อนความต่างทางชนชั้น ค่านิยมได้เหมือนกัน
ครับ แล้วสองคนนี้ก็เผชิญหน้ากัน เฮ่อเหยียนยืนขวางทางเฮ่อหวินเซิง ก็บอกให้หลบ
แต่นางไม่หลบ
ไม่หลบครับ และยังไปทักเรื่องวิธีผ่าฟืนของน้องชายอีก ว่าทำแบบนั้นไม่ได้
จบตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ที่เธอบอกว่าเจ้าผ่าฟืนเช่นนี้ไม่ได้
ใช่ครับ จดตรงนี้เลย
อืม การทักเรื่องผ่าฟืนเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นประเด็นทิ้งท้ายที่แบบว่า น่าคิดมาก ถึงจะอยู่ในร่างใหม่ที่อ่อนแอไม่ชิน แต่ตัวตนเดิมสัญชาตญาณความรู้เก่ามันเริ่มแสดงออกมาแล้ว
เหมือนเป็นสัญญาณแรก
ใช่ค่ะ สัญญาณเล็ก ๆ ที่บอกว่าตัวตนจริง ๆ ของเธอมันกดไว้ได้ไม่ง่ายคำถามคือแล้วต่อไปล่ะ สิ่งนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้ง หรือการเปลี่ยนแปลงอะไรในครอบครัวใหม่นี้ น่าติดตามต่อเลยค่ะ